101 ปราสาทเผ่าหมาป่า ค่ะ คือว่าท่านออสติน ข้าขออนุญาตถามอะไรสักอย่างนะนายท่านยาตูตายแล้วจริงๆหรือไม่ ฮะ เรื่องนี้ไม่อาจ มดเท็จได้อะ เรื่องนี้มิอาจมดเท็จได้ ยาตูได้เสียชีวิตด้วยน้ำมือของนายท่านออสตินจริงๆ ทำไมล่ะ เจ้ายังต้องให้เห็นศพก่อนถึงจะเชื่อหรือไง อะมะ ไม่ใช่เช่นนั้นหรอก นายท่านออสติน เชิญ วันของเผ่าหมาป่าจะต้องเปลี่ยนไปอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่รู้ว่าโชคจะดีหรือจะร้าย ผู้อาวุโสของเผ่าหมาป่าไม่เคยนอบน้อมถึงขนาดนี้มาก่อน อีกทั้งชนเผ่าพวกนี้ผอมและขี้ขลาดเกินไป ดูเหมือนว่ายาตูจะใช้ระบบกดขี่ข่มเหงกลุ่มชนในเผ่า ฮะ ไอ้สารเลวยาตู คนพรรค์นั้นแม้แต่ลูกหมาป่า มันก็ยังไม่เว้น การครอบครองเผ่าหมาป่าในหลายปีมานี้ ใช่ว่าดีต่อชนเผ่าเหล่านี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดี ส่งคนไปตรวจสอบหลายปีมานี้ ยาตูยังก่อเรื่องอะไรไว้บ้าง ครับ ง่วงจัง ที่ไหนที่ไหนก็เต็มไปด้วยกลิ่นหมาป่าเลย อีโน่ ท่านยังคงอยู่หรือไม่ ข้ารู้คนที่ลงมือกับยาลี่ และลูกน้องของเขาก็คือท่าน ท่านโกรธแทนข้าใช่ไหม ฮะ เขากำลังเรียกข้าอยู่ เขาผิดสัญญากับเจ้านะ อีโน่ ข้าอยากพบท่าน เขาอยากพบข้า นี่ แต่เขาผิดสัญญากับเจ้านะ ชิ ถูกต้อง ข้ารู้ท่านยังอยู่ที่นี่ ท่านเต็มใจจะออกมาไหม ข้าอยากขอโทษต่อหน้าท่าน หาง มันคือหางจริงๆด้วยนี่ ข้าจะทนไหวได้อย่างไร <coughs> แต่ว่าเขาผิดสัญญา เจ้าใส่หัวไป <laughs> หางข้ามมาแล้ว เบื้องหลังของหางทั้งหมดเป็นเท็จ